ขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
ครับ
อัปเดตเรื่องตาหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็ยังต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับเนี่ยเวลามางานแล้วเจอแสงจ้าก็เลยต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นที่จอรับแสงอักเสบ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เหมือนยังโดนแสงเยอะๆไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการมองแสงครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงที่มองเห็นภาพที่เห็น
ตอนนี้คือภาพอะเห็นปกติเลยครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นเราไปเจอแสงหรือว่าเล่นเล่นมือถืออะครับก็คือมันก็จะเริ่มมีมัวมัวดำๆขึ้นมาที่ตาแล้ว
คือ
ช่วงนี้ต้องงดพวกโซเชียลต้องงดหน้าจอเลยนะคะ
ใช่ก็พยายามลดลงครับคือทั้งการดูทีวีการเล่นมือถือช่วงนี้มาอ่านหนังสือแทน
อ๋อ
กลับไปเหมือนสมัยก่อน
จริงเหรอ
ทำไมดูเบ้ปาก อย่างตัวเองล่ะคะได้เลือกแบบเขาตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย moment นั้นตกใจครับก็คือแบบจริงผมมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ตกใจไหม
เข้ามาก็คือพี่มิวคือนั่งแบบนั่งนิ่งๆแล้วก็ผมแบบเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบ ทำไมแบบบุคลิกเขาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่ดีก็เหมือนแบบ อยู่ดีมีอะไรขึ้นมากลางภาพก็ไม่รู้เวลาแบบมองแล้วมันข้างซ้ายเนี่ยมีแบบว่า เป็นฝ้าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฮ้ยตกใจแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือเปล่าหรือว่ามันเกี่ยวกับความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
เกี่ยวกับความดันนะ
แล้วก็ ความดันไงแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวตอนนั้นมันดึกแล้วถ้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็ไม่เจอหมอเฉพาะทางอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอตา แล้วก็โทรไปคนแรกดึกแล้วก็แบบยังไม่รับอะไรเงี้ยโทรไปแต่คนที่สองรับพอดีครับผมแล้วก็ให้ปรึกษา
ไม่คือต้องเล่าก่อนว่าเหมือนเราทำ
พอ
one surgery ด้วยกันครับก็จะมีหมอฟังกับหมอตั้ม
อืม
ทีนี้เราเลยรู้สึกว่าเราโทรหาหมอที่ใกล้ชิด
อ๋อ
อ่า
ใกล้ตัวก่อน
ก่อนโทรหาน้องฟังไม่รับ
ครับ เออ
โทรหาตั้มต่อก็ไม่รับ
ไม่รับ
ไปกลางดึกไง
ดึกไปเขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
ใช่ใช่ แต่โชคดีก็มีเพื่อน
ก็เลยเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
น้อยคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าโอเคมันคงไม่ฉุกเฉินนะถ้าฟังมาอาการเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ให้รีบไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีพรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่มิวเขามีไปทำงานที่จีนเที่ยงตรง
ใช่
โอ้
ก็คือต้องเร่งไปโรงพยาบาลแล้วหาหมอเฉพาะทางให้ทันก่อนไปสนามบินอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับก็
แล้วนะวันนั้นไปอาการเป็นยังไงถึงต้องไปต้องขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
คือตอนนั้นคือ เหมือนทำได้นะตอนนั้นนะครับคืนก่อนหน้าคือได้แค่นอนเฉยๆพอมาเจอหมอคุณหมอก็บอกว่าเหมือนมันไม่ได้มียาที่ทำให้หายได้สุดท้ายต้องเป็นที่เราดูแลตัวเอง
อืม
เราต้องป้องกันแสงด้วยตัวเองก็เลยเหมือนฝากติดต่อพวกทางเอเจนต์หรือว่างานช่วงนั้นก็ขอใส่แว่นกันแดดไปก่อนครับไปถ่ายแบบอะไรก็ขอใส่แว่นกันแดดแล้วก็แว่นกรองแสงไปก่อนครับ
แต่ว่าระยะเวลาคือมันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหม
คือคุณหมอบอกเลยว่าอย่างต่ำมา3 เดือน แม็กซิมัมถึง6 เดือนเลยครับก็คือต้องระวังตัวเองดีมากๆเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยพอเผลอเล่นมือถือแล้วไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงก็ฝ้าขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อันตรายมาก
แล้วณตอนที่มันมีอาการนะคะฝั่งนู้นเขานอยมากฝั่งเราตัวคนเป็นเองกลัวไหมคะแอบกลัวมาแบบ
โอ้ยกลัวยิ่งแบบอยู่ด้วยกันปุ๊บ search ChatGPT
เออ
ChatGPT บอกว่าอาจจะ
ถามก่อน ถามแม่ก่อน
มีปัญหาทางสมองหรือตาอาจจะบอดได้ต้องรีบไปหาหมอณตอนนี้เลยเนี่ยหาหมอหมอเฉพาะทางทำไมมีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งสองคนเลย
คือการดูแลรักษาแน่นอนแหละว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานต่างๆรับมือยังไงบ้างคะมี cancel หรือต้องยังไง
ครับ เพราะ เหมือนงานนะครับต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นเยอะท
อ๋อี
นี้เราก็เลยเป็นการแบบเปลี่ยนแว่นแทนแล้วกันงานหนึ่งเป็นแว่นกันแดดแบบหนึ่งหรือเป็นแว่นกรองแสงแบบหนึ่งให้มันเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้ลุคใหม่เหมือนกันครับก็คิดในแง่ดี
มันกระทบ อะไรกับชีวิตประจำวันไหมคะเดินชนนั่นชนนี่หรือ
ก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องคือด้วยความที่เหมือน behavior ของเราตอนเนี้ยเริ่มมาติดมือถือหรือว่าจ้องจ้องจอเยอะมากๆนะปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ต้องพยายามแบบหลีกเลี่ยง แบบบางทีเราเผลอใช้มือถือนานก็ต้องแบบต้องไม่เล่นขนาดนั้นครับแต่บางทีอาการมันก็จะออกเองนะเหมือนพอเล่นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มเวียนหัวแล้ว มันก็เลยต้องหลีกเลี่ยง
มันทำให้เราเสพโซเชียลน้อยลงเหรอคะ
ก็เสพโซเชียลน้อยลงครับก็ดีเหมือนกันกลับไปแบบเมื่อก่อนหยิบหนังสือมาอ่านบ้างอะไรที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้อ่านเลย
แต่จริงๆมันก็ทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้ว่าแบบเขาก็มีอาการมิวก็เป็นเหมือนกัน
ใช่อันนี้คิดว่าแบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ร่วมแล้วกันเพราะว่าหลังๆมานี้คิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสต้องจ้องจอเยอะบางทีเราทำงานกับจอไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าจอมือถืออะก็อยากฝากระวังไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องใช้เยอะจริงๆคิดว่าแว่นกรองแสงก็ช่วยนะ
อืม
แล้วก็ติดไว้หน่อยก็ดีครับ